ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ฮัลโหล
โอ้โห ดูสดใสมากเลยนะครับ เมื่อวานนี่นั่งซึมเป็นหมาหงอยเลย
ช่วยลูบหัวหน่อยสิคะ
ได้ครับ
คนนะคะไม่ใช่หมา
หมานะไม่ใช่คน
ถูกแล้วค่ะหนูพูดถูกแล้ว
หยอกเล่นครับ วันนี้เอาเหมือนเดิมไหมครับ
แหมรู้ใจจังเลยแต่ว่าวันนี้นี่นะคะจะมารับเครื่องดื่มคอมมานโด5 ขวดค่ะ
โอ้โห เป็นลูกค้าชั้นยอดเลยนะครับ สั่งตั้ง5 ขวด
อ้าวก็เพราะว่าเครื่องดื่มคอมมานโดเนี่ยเขาสนับสนุนทุกคนที่ทำดีเพื่อสังคมเราก็ต้องสนับสนุนเขาบ้างสิคะ
โอ้โห นี่คุณคือแฟนพันธุ์แท้คอมมานโดเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดเรื่องส่วนผสมเนี่ยดิฉันยังรู้เลยค่ะเขามีทั้งทอรีนและไลซีนใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ครับ และมีวิตามิน B6 B12 อร่อยและมีประโยชน์ด้วย
โอ้โหเลิศปังมากเลยค่ะทุ่มให้สุดไม่หยุดทำดีต่อใจมากเลยค่ะจัดมาเลยค่ะ
5 ขวดนะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ
น้องหมาครับน้องหมา น้องหมาแสนรู้ราคาย่อมเยาวครับ
เฮ้ยน้องหมาน่ารักจริงเลยอ่ะมีทราบว่าตัวนี้เท่าไหร่คะ
แล้วแต่จะทำบุญค่ะ อะไรเนี่ย
หยอกเล่นค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้สิครับ
ค่ะตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 1,000 บาทครับผม มีความสามารถคาบของมาให้เราได้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะแล้วตัวนู้นล่ะคะ
ตัวนี้ 10,000 บาทขาดตัวครับ
อุ้ยทำไมตัวนี้มันแพงจังเลยล่ะคะ
อ้าวตัวนี้คาบของได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อ้าวตัวนี้ก็คาบของได้นี่คะ
มันก็จริงครับคาบของได้แต่คาบของเฉพาะของเรานะครับแต่ตัวนี้สิครับคาบของชาวบ้านมาให้เราได้ด้วย
อุ้ยแม่เจ้าไม่น่าเชื่อเคยได้ยินแต่แมวขโมยอันนี้หมาขโมย
อ้าวนี่พูดอะไรเนี่ยไม่ใช่หมาขโมยนะครับ
ไม่น่าเชื่อ อ้าวแล้วมันเป็นหมาอะไรคะ
มันขโมยหมาค่ะ มันขโมยหมาของดิฉันค่ะ เรียกตำรวจมาจับมันเลยค่ะ
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
โอ้ยมันไปแล้วค่ะ มันไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องรีบค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการมาเองค่ะทุ่มให้สุดไม่หยุดทำรอแป๊บค่ะ
ดีค่ะ ได้
ไปทางนี้ไปดักหน้ามันค่ะมันไปทางอ้อม
งั้นเดี๋ยวไปเจอกัน
ค่ะเดี๋ยวเอาหมาไปด้วยค่ะ
แล้วคุณ เอ้าเครื่องดื่มคอมมานโดอะครับ อ๋อ กินเองอีกแล้ววันนี้